วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้ก็มาถึงคิวของท่านที่เกิดราศีตุลนะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ท่านที่เกิดราศีตุลที่ยังเป็นโสดนะครับวันนี้จะดูให้กับคนที่เป็นคนโสดก่อนนะครับ ดวงความรักประจำ3เดือนนะครับก็คือเมษาพฤษภามิถุนา2566นะครับ ของท่านที่เกิดราศีตุลที่ยังเป็นโสดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าดวงความรักของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาอธิษฐานพร้อมกันนะครับ ท่านที่เกิดราศีตุลนะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงความรักของท่านประจำ3เดือนนะครับเมษาพฤษภามิถุนา2566สำหรับท่านที่เป็นคนโสดนะครับคือท่านที่ยังโสดอยู่เนี่ย ถ้าดวงความรักของท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ เดี๋ยวหมอจะเป็น ผู้แทนของท่านที่เกิดราศีตุลที่ยังโสดนะครับสุ่มหยิบไพ่ขึ้นมา10ใบนะครับ ใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7นะครับ ใบที่8ใบที่9ใบที่10เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่าท่านที่เกิดราศีตุลเนี่ยนะครับดวงความรัก3เดือนนะครับสำหรับคนโสดนะครับ ในอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ยเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย2566ดวงความรักของท่าน จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับใบแรกนะครับขึ้นไพ่6ดาบนะครับไพ่6ดาบเป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ที่สื่อถึงว่า ถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ยกาลเวลาจะคอยเยียวยาปัญหาให้เรานะครับเรารอนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเวลามันก็จะคอยเยียวยาปัญหาให้เรา หรือว่าท่านอาจจะได้ไปพักผ่อนกับครอบครัวของท่านนะครับริมน้ำริมทะเลนะครับ ใบที่2นะครับ ท่านได้ไพ่9ถ้วยนะครับไพ่9ถ้วยเป็นไพ่ของความสุขความอิ่มเอมความ อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นผู้ชาย ตัว อ้วนๆตัวอวบๆนะครับนั่งอยู่แล้วก็มีถ้วย9ใบนั่งตั้งเรียงข้างหลังนะครับคือท่านรู้สึกท่านนั่งอย่างมีความสุขนะครับอิ่มเอมนะครับ หรือไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นไพ่ครบซ้อนก็ได้นะครับอาจจะมี ครบพร้อมกัน2คนอะไรแบบนี้ครับ ไพ่ใบที่3นะครับเป็นไพ่6เหรียญนะครับไพ่6เหรียญเป็นไพ่ที่ เป็นไพ่ ทานบารมีนะครับเป็นไพ่ของคนใจดีนะครับคอยช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะครับอาจจะมีคนมาขอยืม เงินของท่านนะครับท่านอาจจะให้ยืมโดยที่ว่า เป็นไพ่ของ การให้และการรับที่เหมาะสมนะครับ คนที่เป็นหนี้เป็นสินท่านก็อาจจะเอาเงินมาคืนท่านใน3เดือนนี้นะครับ เป็นไพ่ของคนใจดีใจบุญนะครับ ใบที่4นะครับท่านได้ไพ่ King of Pentacles นะครับ ไพ่ตำแหน่งคู่ครองของท่านเนี่ยขึ้นไพ่ดีมากเลยนะครับเป็นไพ่ของเศรษฐีนะครับเป็นไพ่ของราชาเหรียญนะครับเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากนะครับเป็นคนเก่งคนมีความสามารถนะครับเป็นคนที่ มีหัวทางธุรกิจนะครับทำมาค้าขึ้นนะครับเงินทองไหลมาร่ำรวยนะครับเป็นนักธุรกิจใหญ่นะครับ ไพ่ใบที่5นะครับท่านได้ไพ่2ดาบนะครับ ไพ่2ดาบเป็นไพ่ของการ อึดอัดการต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างที่มันเป็น2ทางเลือกนะครับหรือว่าในความหมายที่ดีก็คือเป็นไพ่ของโซเชียลนะครับทำเกี่ยวกับสื่อสารออนไลน์ทำอะไรพวกนี้จะดีนะครับแต่ถ้าเป็นปัญหาอุปสรรคก็จะประมาณ2ดาบนี้เป็นปัญหาเล็กน้อยนะครับเป็นปัญหาที่ว่าท่านต้องตัดสินใจเลือก ระหว่าง1ใน2ทางแต่ท่านตัดสินใจเลือกไม่ได้นะครับเกิดความลังเลนะครับในการตัดสินใจนะครับ ไพ่ใบถัดมานะครับเป็นใบที่6นะครับเป็นไพ่ของ2ถ้วยนะครับเป็นไพ่ที่ดี มากๆในเรื่องของความรักนะครับเป็นไพ่ที่ มีความรักความเข้าใจของคน2คนนะครับ เป็นไพ่ที่สามารถพัฒนาไปถึงการแต่งงานได้เลยนะครับ ก็ยินดีกับท่านที่เกิดราศีตุลที่ยังโสดนะครับท่านอาจจะได้เจอ คู่ของท่านใน3เดือนนี้นะครับเป็นความรักความเข้าใจของคน2คนนะครับไม่ใช่เรารักเขาข้างเดียวหรือเขารักเราข้างเดียวนะครับเป็นความรักความเข้าใจของคน2คน2ฝั่งนะครับก็แล้วก็อาจจะพัฒนาไปถึงการแต่งงานได้นะครับเป็นไพ่ที่ดีไพ่ถ้วยที่ดีนะครับ2ถ้วย ใบที่7นะครับตำแหน่งปัญหาอุปสรรคแนวทางแก้ไขนะครับ ท่านได้ไพ่ Queen of Cup นะครับ ไพ่ราชินีถ้วยนะครับเป็นไพ่ถ้วยที่ดีอีกใบหนึ่งนะครับเป็นไพ่ของแม่บ้านแม่เรือนนะครับเป็นผู้หญิงที่ เก่งงานบ้านนะครับ ไม่เป็นช้างเท้าหลังนะครับเป็นคนที่ชอบอยู่บ้านชอบ ดูแล ครอบครัวนะครับบางทีเมื่อแต่งงานแล้วก็ไม่ยอมไปทำงานข้างนอกนะครับ ขออยู่ดูแลครอบครัวดูแลลูกนะครับ เป็นไพ่ของ ผู้หญิงที่เป็น กุลสตรีนะครับเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับเป็นคนที่อ่อนหวานนิ่มนวลนะครับเป็นคนใจดีนะครับเป็นคนรักครอบครัวนะครับ ใบที่8นะครับเป็นไพ่ของ Queen of Wands นะครับเป็นไพ่ของ Working Woman นะครับท่านขึ้นมาทั้ง ผู้หญิงเก่งทั้งงานนอกบ้านงานในบ้านนะครับเก่งในการบริหารจัดการนะครับเป็นคนที่ กระฉับกระเฉงนะครับเป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะครับ ท่านได้ทั้งไพ่ working woman แล้วก็ได้ทั้งไพ่แม่บ้านแม่เรือนนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้แฟนที่เป็นทั้งคนผู้หญิงเก่งนะครับหรือว่าบางท่านก็อาจจะได้แฟนที่เป็นผู้หญิงที่ เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับ ไพ่ใบที่9นะครับเป็นไพ่9ถ้วยนะครับ ท่านที่เกิดราศีตุลเนี่ย3 เดือนนี้หมอรู้สึกว่าดวงความรักของท่านเนี่ยที่เป็นคนโสดเนี่ย มันเป็นดวงความรักที่แบบ เป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งนะฮะ ถ้าพูดถึงว่าใน78ใบใบนี้ดวงความรักก็น่าจะเป็นใบที่ดีที่สุดนะครับไพ่10ถ้วยนะครับไพ่ความรักความอบอุ่นนะครับพ่อแม่ลูกนะครับเป็นไพ่อธิษฐานได้ด้วยนะครับ ก็เป็นไพ่ที่แบบ ได้แต่งงาน ชัวร์นะครับคือถ้าใครได้คบกันยาวๆเนี่ยเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองการแต่งงานได้ด้วยนะครับไพ่ใบนี้นะครับ มีโอกาสสูงมากที่ เมื่อท่านได้คบกับใครสักคนหนึ่งแล้วสามารถพัฒนาไปถึงขั้นที่จะได้แต่งงานอยู่กินด้วยกันนะครับมีลูกมีหลานนะครับเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับท่านได้ไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องความรัก2ใน3ใบแล้วนะครับ2ถ้วย10ถ้วยนะครับ ไพ่ใบที่10นะครับเป็นไพ่สรุปนะครับท่านได้ไพ่ The World นะครับไพ่ The World ก็เป็นไพ่ที่ดีไพ่โลกนะครับเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องความรักเหมือนกันนะครับเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่แห่งความสุขความสำเร็จนะครับเป็นไพ่ ของคนที่เข้าใจชีวิตนะครับเป็นไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana นะครับใบที่22นะครับใบที่21นะครับ เป็นไพ่ที่แบบถ้ามีความรักก็ ไม่ได้คำนึงถึง ปัจจัยภายนอกแล้วเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากข้างในแล้ว คือเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวจนเข้าใจชีวิตแล้วไม่ยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับคือมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมีได้แล้ว นะครับหรือว่าเป็นไพ่ต่างประเทศได้ด้วยนะครับ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะครับเป็นไพ่ที่เดินทางไปอยู่ต่างประเทศได้เลยนะครับไปมีที่อยู่ในยุโรปอเมริกาได้เลยนะครับในประเทศไกลๆได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีตุลนะครับที่เป็นโสดนะครับ ไพ่ประจำ3เดือนของท่านเมษาพฤษภามิถุนาปี66เนี่ยนะครับ ท่านได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับ สังเกตนะครับท่านได้2ถ้วยท่านได้10ถ้วยนะครับ แล้วก็ ท่านได้ราชินีถ้วยนะครับ หลายๆท่านมากเลยนะครับใน3เดือนนี้เนี่ยครับ หลายๆท่านเนี่ยจะ รู้สึกว่าชีวิตจะ ตลบอบอวลไปด้วยความรักนะครับความรักความเข้าใจนะครับ ก็ยินดีกับท่านที่ เป็น โสดนะครับที่อยู่ราศีตุลนะครับมีโอกาสสูงมากนะครับที่ท่านจะได้ พบรักนะครับใน3เดือนนี้นะครับแล้วก็ความรักที่ดีด้วยนะครับพัฒนาไปถึงขั้นได้แต่งงานนะครับหรือไม่ก็อาจจะได้อยู่กินกันโดยไม่ต้องแต่งงานก็ได้นะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะครับ ก็ อาจจะเจอกันในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะครับแล้วก็คู่ครองของท่านเนี่ยแฟนของท่านเนี่ยก็มีทั้งที่เป็น คนที่มีความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการค้านะครับอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ท่านทำงานด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น หุ้นส่วน partner ของท่านนะครับหรือว่าเป็น เจ้านายที่เป็นเจ้าของธุรกิจของท่านนะครับอาจจะเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับมาเป็น choice ให้ท่านเลือกนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่คอยเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับ ก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับ แต่ก็ต้องดูดีๆนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เป็นลักษณะของ คนที่ อาจจะ คบเราเป็นทางเลือกก็อาจจะมีเหมือนกันนะครับก็ลองดูนะครับสังเกตดูดีๆผู้ชาย ผิวขาว ท้วมๆนะครับ เป็นไพ่ของ เก้าถ้วยเนี่ยไพ่ถ้วยก็เป็น ผู้ชายท้วมๆขาวๆนะครับก็อาจจะ คบเราเป็นทางเลือกได้นะครับ คือเป็นคบซ้อนได้นะครับหรือเราอาจจะคบซ้อนก็ได้นะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะครับคบหลายคนก็อาจจะเหนื่อยหน่อยในการบริหารจัดการนะครับเพราะว่าไพ่ อึดอัดขัดข้องไพ่ทางเลือกก็ขึ้นเหมือนกันนะครับท่านอาจจะ มีคนเข้ามาใน ชีวิตของท่านพร้อมกัน2คน นะครับท่านต้องเลือก แล้วท่านจะเลือก ไม่รู้จะเลือกคนไหนดีนะครับดีหมดอะไรแบบนี้นะครับก็ เลือกดีๆนะครับไพ่ใบนี้บอกว่า ถ้าตัดสินใจทันทีไม่ได้ก็อย่าเพิ่งรีบนะครับเพราะว่าไพ่บอกว่าการเวลาจะแก้ปัญหาให้กับท่านได้นะครับก็ลองซื้อเวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีทางเลือกที่ท่าน เลือกได้เองนะครับไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่หมอดูได้ด้วยนะครับ ก็เป็นไพ่ของหมอดูก็คือแสดงว่าก็อาจจะมีซิกเซนส์มีอะไรได้นะครับลองดูลางสังหรณ์ของท่านนะครับว่า คนที่เข้ามาเนี่ย เมื่อเวลามันผ่านไปเนี่ยมันก็คงพิสูจน์อะไรได้บางอย่างนะครับแล้วค่อยตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ แต่ว่ายังไงยังไงมั่นใจเหลือเกินว่าท่านจะได้เลือกคู่ที่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าไพ่ The World ขึ้นเป็นไพ่สรุปนะครับท่านน่าจะได้คู่ที่ดีนะครับคู่ที่ อยู่กินกันอย่างมีความสุขนะครับได้แต่งงานกันนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีตุลเป็น3เดือนแห่งความรักของคนโสดจริงๆเลยนะครับ ยินดีกับท่านด้วยนะครับ3เดือนนี้น่าจะนำพาคู่มาให้ท่านนะครับให้ท่านเลือกมากมายเลยนะครับตัดสินใจเลือกดีๆนะครับมีทั้งแม่บ้านแม่เรือนมีทั้ง working woman นะครับมีทั้งคนที่จะมาเป็นศรีภรรยาให้กับท่านในอนาคตนะครับ หรือว่าคนที่จะนำพาครอบครัวให้ เจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นคนเก่งคนมีความสามารถนะครับ หรือถ้าท่านผู้หญิงก็อาจจะได้แฟนที่เป็นนักธุรกิจนะครับเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนเก่งคนมีความสามารถเป็นเจ้านายของท่านก็ได้นะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ถือว่าเป็นความรักที่ดีที่สุดราศีหนึ่งเลยนะครับ ดีมากๆด้วยนะครับหายากนะครับขึ้นทีเดียว2ใบใน3ใบนะครับไพ่ความรักที่ดีที่สุดที่จะพัฒนาไปถึงการแต่งงานได้เลยนะครับแม้แต่ใบนี้นะครับก็เป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็อยู่กินกันได้เนี่ยนะครับก็เป็นความรักความเข้าใจของคน2คนนะครับ ก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับ ขอให้ท่านได้ความรักพบความรักที่ดีนะครับคนเราความรักดีก็นำพา ทุกอย่างดีตามไปหมดนะครับไม่ว่าเรื่องงานเรื่องการเงินนะครับการเงินก็ท่าน ได้แฟนแล้วเจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยนะครับก็ ขอความแสดงความยินดีกับท่านล่วงหน้านะครับ ได้แฟนแล้วเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเผลอๆได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับได้แฟนเป็นเศรษฐีนะครับ ก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับ สุดท้ายหมอก็ขอฝาก ช่องของหมอนะครับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอในการพัฒนาคลิปดีๆออกมานะครับเพื่อเป็น ไกด์เป็นกำลังใจเป็น เพื่อนของท่านในการคิดในการตัดสินใจนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านราศีตุลนี้สงสัยหมอไม่ต้องช่วยอะไรแล้วนะครับท่านดวงความรัก3เดือนนี้ท่านดวงดีเหลือเกินนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ